คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าคุณต้องการซื้อฮีโร่ในราคา 13,888 เหรียญ ต้องใช้เวลากี่วันในการเก็บเหรียญ มาดูกันเลย วันหนึ่งเล่น 4 เกมนะครับ สมมติชนะ 1 เกมแพ้ 3 เกมนะครับ ถ้าชนะ 1 เกมได้ 75 เหรียญ แล้วก็บวกกับชัยชนะครั้งแรกอีก 100 เหรียญ จะได้เท่ากับ 175 เหรียญนะครับ แล้วก็แพ้ตาหนึ่งได้ 45 เหรียญนะครับ ไปคูณกับ 3 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 135 นะครับ ทีนี้เอา 175 มาบวก 135 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 310 เหรียญนั่นเองนะครับ ต่อไปครับไปดูส่วนที่2นะครับก็คือเหรียญที่ได้จากกล่องนั่นเองนะครับ เล่น 1 เกมเนี่ยจะได้ 100 เหรียญนะครับ เล่น 2 เกมได้ 120 เหรียญ เล่น 4 เกมได้ 150 เหรียญนะครับ เอาทั้งหมดมาบวกกันได้เท่ากับ 370 เหรียญนะครับ ต่อไปนะครับเอาส่วนแรกกับส่วนที่ 2 มาบวกกันนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 680 เหรียญนะครับ ฉะนั้นในวันหนึ่งเราจะเก็บเงินได้ประมาณ 680 เหรียญนะครับ ต่อไปนะครับเอา 680 ไปคูณกับ 7 นะครับ จะได้ 4,760 นะครับ แต่นะครับมันมีโบนัสอีก 2 กล่องที่เรายังไม่ได้นับนะครับ เพราะว่ามันต้องเล่นให้ครบ 30 เกมกับ 12 เกมไง เราค่อยมานับทีหลังนะครับ เล่น 12 เกมนะครับได้ 240 เหรียญนะครับ เล่นครบ 30 เกมได้ 600 เหรียญนะครับ ฉะนั้นเอามาบวกกับ 4,760 นะครับ จะได้ 5,600 ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอา 5,600 เหรียญนะครับ ไปหารกับ 13,888 เหรียญนะครับ จะได้เท่ากับ 2.48 สัปดาห์ หรือว่า 17 วันนั่นเองนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน12 บ๊ายบายครับผม